ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน คลิปวันนี้นะคะจะเป็นคลิปชิลๆที่เดี๋ยววันนี้นับจะมานั่งเล่ามาแชร์ประสบการณ์ดีๆที่นับเจอมากับตัวเองเกี่ยวกับน้องหมานะคะ ใครที่รักน้องหมารักสุนัขรักสัตว์อะไรอย่างเงี้ยก็คือกดไลค์คลิปนี้ก่อนได้เลย เดี๋ยวนับจะเริ่มเล่าตั้งแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะนับอ่ะเป็นคนชอบสุนัขมากอยากเลี้ยงตั้งแต่เด็ก แต่ว่าด้วยความที่ที่บ้านอ่ะไม่ชอบสัตว์แล้วแม่ไม่ได้ชอบหมาก็เลยแบบไม่ได้มีโอกาสได้เลี้ยงอะไรเงี้ยแล้วก็ก่อนหน้านี้ตอนประมาณแบบม.5 นับเคยเกือบโดนหมากัดด้วยความที่เราใส่ชุดนักเรียนใช่ปะมันก็จะเป็นกระโปรงประมาณแบบคลุมเข่าแล้วก็เดินอยู่ในซอยบ้านเนี่ยแหละแล้วเราอ่ะก็คิดเอาเองว่าแบบเราลองสบตาหมาเป็นหมาจรจัดนะเราลองสบตาเขาดูซิว่าเขาคิดอะไรอยู่อะไรเงี้ยอยู่ดีก็ทำไปด้วยความแบบไม่รู้แล้วก็สบตาเขาแล้วอยู่ดีเขาก็ขู่เห่าแล้วเขาก็งับชายกระโปรงเราเว้ยแล้วเหมือนเขาก็เรียกพวกมาคือพอเขางับชายกระโปรงเราเราก็ไปไม่ได้ใช่ปะแล้วอีก2ตัวก็มาอีกตัวนึงก็งับชายกระโปรงเท่ากับว่าตอนนี้มีหมา2ตัวงับชายกระโปรงนับและอีกหมาอีกตัวนึงรองับขานะเว้ยนับก็แบบตกใจมากแล้วนับร้องกรี๊ดและโชคดีว่าคนชาวบ้านแถวนั้นอะมาช่วยก็เลยแบบไม่โดนหมากัดก็เลยกลายเป็นคนกลัวหมาแต่ชอบหมาคือแบบอยากเล่นแต่ยังแหยงอะไรอย่างเงี้ยมาตลอดแล้วก็ไม่เคยได้เลี้ยงหมาเลยจนปัจจุบันค่ะพอได้เข้ามาพบ แพนเตอร์
และปัจจุบัน
และปัจจุบันก็มี
มันเดินไปไม่ได้มันติด
โดดขึ้นมาเลยแพนเตอร์
นี่มันต้องอย่างนี้
<laughs> มันอยู่นี่นะคะทุกคน แพนเตอร์
และปัจจุบันก็
และปัจจุบันก็มีตัวนี้อ้าวไปไหน
ไม่จะอ้อน
<laughs> ดูทำหน้าจ่อยเชีย อ้อยอ้อยอ้อยและปัจจุบัน
มันไม่อยากอยู่กับอยู่ด้วย
โอ้ย แพนเตอร์ไม่ให้เกียรติกันเลยนะ คือเขาอ่ะไม่ค่อยรักนับหรอก เขารักจิ เพราะว่าเขารู้สึกเหมือนจิเป็นแม่เขา แพนเตอร์มานี่เร็ว เขารักจิมากเขารู้สึกเหมือนว่าจิเป็นเจ้าของคนเดียวเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นจ่าฝูงเหมือนจิเหมือนจิเป็นอัลฟาแต่เชื่อจิคนเดียวมีวันหนึ่งมันแบบอยากเล่นแล้วมันแบบงับงับมือนับอยู่อะไรเงี้ยเหมือนแบบนับก็ดุมันนะแต่มันก็ยังไม่สนมันก็งับงับมือนับพอจิออกจากห้องน้ำปุ๊บมันแบบปุ๊บ
เป็นอัลฟา
เงี้ยมองจิคือนิ่งเลยอะเหมือนกลัวนึกออกปะเหมือนแบบรู้อะว่าถ้ากัดมือนับต่อหน้าจิแบบมันจะโดนดุอะไรเงี้ยต่อถึงไหนแล้วอะ
ว่ายูแหยงพอดีแอบฟังอยู่
ให้อยู่เปิดประตูเข้ามา
<laughs> ถึงว่ายูแหยงตอนเด็กๆเรื่องหมากัด
อ๋อ
จนปัจจุบันนี้
คือเมื่อกี้ที่นับคัดไปอ่ะเพราะว่าอยู่ดีจิก็ไขกุญแจเปิดประตูเข้ามาเลยนับงงต่อนะคะ <laughs> สติหลุดเลย
Sorry
พูดถึงจิพอดีนี่นับจะบอกว่าก็เป็นเหมือนเป็นโชคดีของนับที่ได้มาเจอจิแล้วบ้านจิคือรักหมามากรักสัตว์ทุกชนิดล่าสุดคือมีการช่วยหอยทากอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวไว้เราค่อยเล่านะคะ จิรักหมาม้าจิก็รักหมามากมินนาก็รักหมามากคืออย่างหมาจิจะเคยเลี้ยงพุดเดิ้ลมาก่อนแล้วก็เคยมีเก็บแมวมาเลี้ยงด้วยปะ
ใช่
มีเก็บแมวมาเลี้ยงแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นไซบีเรียนฮัสกี้แล้วหลังจากไซบีเรียนก็เป็นพี่แพนเตอร์ของเรานะคะซึ่งพี่แพนเตอร์เนี่ยก็คือนับกับจิไปรับมาจากเพจเหมือนกันเป็นเพจแบบหาน้องหมาคือเราอ่ะก็ไป search เลยใน Facebook ว่าแบบหาบ้านให้หมาอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลื่อนๆดูแล้วเราก็ไปเจอตัวนี้มาซึ่งเขาก็เป็นสีดำเป็นตัวเมียนะคะแต่ว่าที่ตั้งชื่อแพนเตอร์เพราะว่าตอนมาเขามาตอน2อาทิตย์เขาหน้าเหมือนเสือมากเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูตรงนี้ เราก็เลยตั้งชื่อว่าแพนเตอร์นะคะแพนเตอร์
ตอนนี้หน้าโคตรหมา
ตอนนี้หน้าหมาจริงก็เขาเป็นหมาไทยคือเขาเป็นเหมือนหมาพันทางที่แบบแม่เขาเป็นไทยแต่ว่าเขาไปผสมกับอะไรมาไม่รู้ก็คือเจ้าของอ่ะเหมือนหมาบ้านเขาว่าไปผสมกับหมาแถวบ้านแล้วก็มาคลอดลูกแล้วเขาก็เหมือนเลี้ยงไม่ไหวเขาก็เลยตามหาบ้านนะคะก็คือทุกวันนี้ยังไม่รู้ว่าพ่อของแพนเตอร์เป็นพันธุ์อะไร
คาดว่าจะเป็นบางแก้ว <laughs> เพราะว่าดุมาก
ดุชิปเป้ง เข้าเรื่องนะคะการแชร์เรื่องราวประสบการณ์ดีๆของนับก็คือเกริ่นมายาวมากถ้า
ไปนะเดี๋ยว
ผมบัง
มันกวนอยู่เดี๋ยวพี่เอาลงข้างล่างก่อน
ถ้าใครตาม IG นับจะเห็นว่านับเคยลง story อันนึงที่ไปเที่ยวที่พัทยานะคะก็คือเป็นคอนโดของจิแล้วระหว่างทางอ่ะเขาจะมีหมาจรจัดซึ่งจิกับม้าก็รู้อยู่แล้วแล้วก็คอยไปให้อาหารเขาก็จะมียามตรงนั้นแหละให้อาหารแต่ว่าครั้งล่าสุดที่ไปอ่ะก็คือไปเจอว่าเขาอ่ะมีน้องๆมีลูกๆคลอดออกมา5ตัวนะคะเราก็เลยทำการแบบว่าเอาอาหารเม็ดของแพนเตอร์คือแพนเตอร์ก็ยังเด็กเหมือนกันก็เลยเอาอาหารเม็ดอ่ะไปให้เขาแล้วนับก็ถ่าย
โหคือผอมมาก ถึงเวลาของจิ๋วจิ๋ว เป็นแก๊งอาหารเม็ด
story ลงอะไรเงี้ยแล้วก็มีหลายๆคนที่แบบทักมาว่าแบบน่าจะหาบ้านให้น้องนะน่าจะพาน้องไปทำหมันนะ blah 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 อะไรเงี้ยแต่ตัวเราอ่ะเหมือนเราแบบถ้าพูดตรงๆเลยคือเรายังไม่ได้แบบมีใจกล้าหาญที่จะแบบเอาตัวเข้าไปทำตรงนั้นเราได้แค่แบบเอาอาหารไปให้เขาอะไรเงี้ยแต่บังเอิญมีน้องคนนึงที่เขา follow นับอยู่แล้วเขาชื่อน้องนิวแต่ว่าเขาไม่อยากออกสื่อนะคะก็คือโอเครู้กันไว้ว่าน้องนิวเนี่ยเขาก็ขออนุญาตเอา story แล้วก็ขอ location ไปเพื่อแบบว่าไปทักหาเพจที่แบบช่วยเหลือน้องหมาอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบเฮ้ยดีใจจังเลยที่แบบเหมือนมีคนทำตามใจเราในสิ่งที่เราแบบไม่ได้ลงมือแต่คือน้องเขาคือแบบลุยเลยอะไรเงี้ยหลังจากนั้นนะคะก็เขาก็เหมือน feedback ทักคุยกับนับตลอดเวลาเลยว่าแบบเพจเขาว่าอย่างนี้อย่างนี้นะสรุปคือเพจที่น้องเขาทักไปอ่ะเป็นเพจที่อยู่กรุงเทพแต่เหมือนคนที่เป็นเจ้าของเพจอ่ะเขามีเพื่อนที่ทำเพจเหมือนกันอยู่ที่พัทยาทีนี้คนที่อยู่พัทยาเนี่ยเดี๋ยวขึ้นชื่อเพจให้นะคะเขาก็ เขาเป็นฝรั่งแหละ แล้วเขาก็มาที่คอนโดก็คือส่ง location ให้เขาก็มาให้อาหารมาดูสถานที่มาดูทุกอย่างเพื่อที่จะเตรียมการอะไรเงี้ย เสร็จปุ๊บเขาก็กลับไป เขาก็เตรียมตัวที่จะมารับน้องๆเนี่ยไปฉีดวัคซีน คือว่าง่ายๆก็คือเหมือนเอาไปเลี้ยงแล้วก็รอหาบ้านให้น้อง แต่ปรากฏว่าพอกลับมาแล้วตอนแรกมีอยู่5ตัว แต่ตัวขาวอะที่นับชอบมากๆอะเขาโดนรถชนไป ก็เลยเหลือ4ตัวทีนี้เราก็เลยเหมือนแบบยิ่งตื่นตัวแบบเฮ้ยเราต้องรีบช่วยเขาแหละอะไรเงี้ย เพจนี้ก็รับมานะคะ4ตัวแล้วก็ประกาศหาบ้านให้น้อง ซึ่งก็มีคนเอาตัวโคโค่ไปแล้วที่เป็นตัวดำนะคะ ก็มีบ้านเรียบร้อยแล้ว ทีเนี้ยเขาก็เหมือนประกาศหาบ้านให้น้องไปเรื่อยๆ จนบังเอิญมีอีเวนท์ที่กรุงเทพที่เอกมัยนะคะ ซึ่งนับอะก็ไม่เคยรู้มาก่อน เพราะว่าด้วยความที่เจ้าของเพจอะเขาเป็นต่างชาติ แล้วเหมือนเขาแบบโปรโมทมาไม่ถึงคนไทย คนไทยจะยังไม่ค่อยรู้จัก ทีเนี้ยนับก็มีโอกาสได้ไปเจอกับน้องๆอีก3ตัวที่มาจากพัทยาตรงนั้นที่นับเคยให้อาหารน่ะเขาก็คือส่งมาที่กรุงเทพเพื่อที่จะมาหาบ้านให้น้องเหมือนกัน
จิ๋วฟอร์มพัทยา หนึ่งตัว
2 ตัว
สองตัว อีกตัวหนึ่งไปไหนอะอีกตัวหนึ่งไปไหนอะ อีกตัวหนึ่งนอนอยู่
ซึ่งอีเวนต์เนี้ยนะคะเขาก็จริงๆเมื่อก่อนอ่ะเพจเนี้ยเขาจะจัดอีเวนต์เป็นประมาณว่าเหมือนเนี้ยแหละเขาก็ช่วยเหลือน้องหมาใช่ไหมแล้วก็เขาก็น่าจะเอากลับไปเลี้ยงแล้วทีเนี้ยเขาก็จะมีอีเวนต์ทุกเสาร์อาทิตย์ที่นั่นก็คือ Union Space อยู่สุขุมวิท 61 ก็คือซอยข้างๆเมเจอร์เอกมัยนะคะเขาก็จะเหมือนเช่าที่ที่เนี่ยทุกวันเสาร์กับอาทิตย์วันเสาร์จะเป็นวันของน้องหมาวันอาทิตย์จะเป็นของน้องแมวใครก็ได้ที่อยากมาเล่นมาดูพาน้องหมาของตัวเองอะไรเงี้ยมาถูกใจตัวไหนก็คือรับกลับไปเลี้ยงได้เลยนับรู้สึกว่ามันเป็นไอเดียที่แบบดีมากเลยอะทุกคนที่เขาช่วยเหลือน้องหมาซึ่งครั้งเนี้ยที่นับไปนับรู้สึกว่ามันมีแต่ต่างชาติเยอะมากวันนี้นับก็เลยตั้งใจที่จะมาเล่ามาแชร์เรื่องราวเนี้ยให้หลายๆคนได้รู้เผื่อว่ามีใครอยากจะแบบมารับน้องหมาไปก็คือติดตามได้ที่เพจนะคะเพราะว่าตอนนี้ด้วยความที่มันมีโควิดมีอะไรเงี้ยเนาะตามสถานการณ์เขาก็อาจจะลดหลั่นเหลือแบบว่าอาทิตย์เว้นอาทิตย์อะไรเงี้ยแต่ว่าหลักๆก็คือไปติดตามเพจได้เขาก็จะลงด้วยน้องหมาตัวไหนรอหาเจ้าของหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีหลายๆตัวแล้วก็หลายๆพันธุ์ไม่ได้เฉพาะพันธุ์ไทยนะคะลองเข้าไปดูได้วันนี้ก็เป็นเรื่องนี้แหละที่ไม่รู้สินับรู้สึกว่ามันเหมือน เขาเรียกว่าอะไรมันตั้งแต่ step น้องนิวแล้วนะมันเหมือนทำให้นับก้าวข้ามอะไรอย่างหนึ่งด้วยซ้ำที่แบบว่าเราอะเป็นคนที่ไม่ลงมือแต่พอเราเจอคนที่เขาลงมือให้เราอะมันเหมือนเป็นแรงผลักดันว่าเฮ้ยถ้าคราวหน้ามีอะไรแบบเนี้ยนับอะก็อยากจะลงมือทำเองอันนี้เป็น1 step และ2 step คือเพจเขาช่วยเหลือแบบทุกทางเลย step ที่3คือพอมาอีเวนต์อะเราได้พบเจอคนที่แบบเหมือนเขามาเพื่อรับเลี้ยงหมาจรจัดต่างๆแล้วแบบได้พูดคุยกันความชอบเหมือนกันแลกเปลี่ยนความรู้สึกดีๆต่อกันแล้วนับรู้สึกว่าแบบสิ่งเนี้ยมันทำให้นับรู้สึกดีมากๆเลยนับก็เลยอยากจะมาแชร์เรื่องนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะแล้วก็ อยากจะช่วยเขาโปรโมทด้วยแหละหลักๆเผื่อว่าแบบว่ามันจะไปถึงคนไทยหลายๆคนที่ชอบน้องหมาแล้วก็ได้ไปเจอกันแล้วสุดท้ายน้องนิวนับก็ได้ไปรู้จักน้องเขาแล้วทุกวันนี้เราก็คุยกันแชร์กันเรื่องหมาเพราะว่าหมาเขาที่ชื่อไข่ต้มที่เป็นตัวสีขาวที่นับเจอวันนั้นน่ะเขาก็รับมาจากเพจนี้เหมือนกัน นั่นแหละค่ะวันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆหนึ่งเรื่องที่นับมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะหวังว่าทุกคนก็จะชอบนะคะใครที่ชอบน้องหมาก็อย่าลืมกดไลค์ให้นับด้วยนะคะแล้วก็รอดูตอนลง story ต่อไปใครที่ไปอีเวนต์ก็อาจจะเจอนับกับจิแล้วก็ไปเจอแพนเตอร์กันนะคะบ๊ายบายไปละจ้า
นั่งกันอยู่นะ
ทำไมทำแบบนี้
ต้องคาด belt ก่อนอะ ใช้ไม่ได้
ไข่ต้มชอบคนแต่ไม่ชอบหมาพาเขามาเจอกันเอ้ย <laughs> น่าจะอายุไล่เลี่ยกันเพราะนั่นก็1 ขวบ นี่5 เดือนใช่ไหม4 เดือน1 ขวบเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันได้นะ